พระคาถาสัมพุทเธ พระคาถาสัมพุทเธบทนี้มีคุณวิเศษมากนัก ท่านให้ใช้เสกของกินจะคงทนแก่อาวุธนานาประการ เสกข้าวกินทุกมื้อ มื้อละสามคำ คำละหนึ่งจบ จะคงกระพันชาตรีแก่อาวุธทั้งปวง เสกหมากพลูและขมิ้นบอระเพ็ด ยอดขี้เหล็กกินก็ได้ ตั้งนะโมสามจบแล้วบริกรรมพระคาถาว่า Sambuddhe devatā, sambuddhe devamanussā uttamaṃ varaṃ, sambuddhe devabrahmā, sambuddhe indā, tusitā yāmā, pitā saṅghā devaputto avisūlaṃ pā a i sambuddhe dutiyaṃ tatiyaṃ suriyā nisumayaṃ unaranāsaṃ anāyaṃ asesato.